คนต่อไปดีไหมครับ
การมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของผู้หญิงจะมีเลือดออกค่ะ แต่ดิฉันไม่ทราบว่าผู้ชายการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนั้นจะมีอาการอย่างไรคะ
แหม นี่เป็นนักวิชาการจริงๆนะเขาเรียกว่าอยากจะรู้ว่าผู้ชายมีไหมเยื่อพรหมจารีเนี่ยมีแล้วมันมีขาดไหมนะครับนี่ผู้ชายเนี่ยครั้งแรกจะมีเลือดออกไหมคำตอบก็คือคงไม่มีหรอกแต่บางคนจะมีได้ไหมมันก็เป็นไปได้เราคงจะนั่งรู้ว่าถ้าเกิดใครดูโครงสร้างอวัยวะฝ่ายชายแล้วเนี่ยส่วนปลายในทางด้านล่างเนี่ยมันจะมีสายสายหนึ่งยืดออกมานะครับบางคนก็เรียกว่าสาย2สลึงบางคนเรียกว่าสาย50สตางค์อะไรก็ไม่รู้เรียกไปอะไรกันไปแต่ก็มีสายหนึ่งที่ยืดนะไอ้สายนี้ถ้าเกิดมันตึงมากๆและถ้าเกิดว่าไปมีความสัมพันธ์แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันแน่นมากเนี่ยเวลาขยับไปขยับมามันอาจจะขาดได้เพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะขาดได้ปัญหาคือขาดแล้วจะทำอย่างไรเลือดจะออกไหมออกนะครับเพราะตรงนั้นมันก็เป็นจุดที่เลือดออกทำอย่างไรเลือดออกตอนนั้นก็คงจะต้องฝืนความอายไปหาคุณหมอหน่อยแล้วไม่ค่อยจะหยุดหรอกนะของผู้ชายถ้าใครขาดอะ